สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน <laughs> มารับของร้านแสงจันทร์อีกแล้วพี่น้อง จ้า โอ้ มารับของร้านแสงจันทร์จ้าพี่น้อง พี่คนสวยทางกรุงเทพเพิ่นสั่งของกินให้อีกแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อของกิน ของอยู่ของกินก็เลยมากับน้องโพสีมื้อนี้พี่น้อง มาส่งมันเลยพี่น้องเอ้ยก็เลย เอาเธอมาหิ้วของซอยพี่น้อง ปกติคันพี่เพิ่นซื้อให้แล้วสิหลายเด้พี่น้อง ก็เลยเอาโพสีมาหิ้วนำหิ้วซื่อๆแต่ว่าเฮ้ยตัวบ่ได้กินเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่เหี่ยวซื่อ
เออกูสิกิ
ถ้าบ่กินก็บ่ถ้าบ่ให้กินก็บ่กินนะ
กูกูสิอ้างมึงเฮ้ย
อืม
กูสิกินอ้างมึง มาเจอแต่สาววันพี่น้องสาวแสงมันไปส่งของ เพิ่นปิ้งของขายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อให้เฮงๆปังๆกว่าเก่าซื้อของอยู่ของกินให้กิน บ่ฮู้ว่าสิมีหยังรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อบ่จักว่าสิมีหยังแหน่ เพราะแต่เก่าพี่เพิ่นก็มีแต่สิบอกเราว่าไปเอาของนะ ร้านแสงจันทร์ พี่สั่งของไว้ให้แล้วเราก็มาเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นหาก็สั่งให้จักมื้อวะก่อนงานโพสีเลยเนาะเฮ้ย
ก่อน
ที่เองแบ่งให้โตกินน่ะ ก่อนเนาะก่อนและ
ก่อน
ก่อนสองมื้อสามมื้อบ่วะ
ก่อน
โอ้ยบ่จักนำมื้อสงกรานต์ซ้ำเฮ้ย หาก็สิมารู้จักย้านบ่ได้ไปทางใดดอก ไปบ่เฮ้ยสี
ไปทางใดเฮ้ย
สิพามึงไป
ไปได้อะแหละ
เออเงินผูกแขนมึงเตรียมเลี้ยงกูเด้อเฮ้ยเด้อ
เออ แล้วงานพอดีแล้วงานเจสายก่อนเฮ้ย
อีเชี่ยพอดีเบิดงานเจซ้ายมันถือกับต้นสงกรานต์หรือบ่นี่
เออบ่แม่นมื้อฮื้อนี่บ่งานเจสายน่ะ
ตอนแรกวันเท่าใดเฮ้ย
มื้อวันจันทร์
ตอนแรกวันจันทร์
อืม
วันค้านไป มื้อนี้ถือกับต้นสงกรานต์แล้วเด้อนี่
เออเฮาก็มื้อเฮาก็มื้อวันอังคารเฮาก็เพ็ญติเฮ้ย
ป๊า ด ไปบ่เฮ้ยไปเล่นซิตี้เฮ้ย
ไปบ่
ไปก็ไป
เพราะว่ามื้อวันจันทร์เฮา
บ่มีหมู่ไปเด้พี่น้องชวนอีสีไป อีบ่ปวดบ่หิดเฮ้ยสงกรานต์สงกิน แต่จะไปกินหยังเฮ้ยลูกชิ้นจานหนึ่งก็แพงๆจ้ะ คันไปก็ไปในปากซองอยู่นะเฮ้ย ไปเล่นซิตี้พาไปเต้นเฮ้ย
ได้ได้
มาก็ไปกินเบียร์คนละป๋อง อีตาหนาวมึงก็แซ่บนัวคักไอแต่ขลุกโขกเคพี่หนาวนอนใน
ได้ได้ได้บ่มีปัญหาเลย
อืม ลุ้นจ้ะพี่น้องว้ายมีผู้บ่าวมานั่งเผาปิ้งอีก
จัดการไหมเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้จะมีผัวแล้ว
เมียนเอานะเฮ้ยพวกมือนั่นนะ
ขอบคุณหลายๆคุณพี่เอ้ยเฮงๆปังๆกว่าเก่าหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองจ้า อื้อหือพี่น้อง
อยากจะฝ่าเหลี่ยมแดด
ผ้าเหลืองบ่
เหลืออีกเด้อ
ยังอีกบ่ ว้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่ อืมยังอีกเพิ่นว่าพี่น้องพ้นก็สิมาแล้วพี่น้อง ป้าโทสี
อืมหลายอย่าง
อืม งานนี้สงสัยกูต้อง ได้หาเหือหาแห้งมึงหิวกลับนำกูแล้วแหละจะกลับมาอีกรอบนึง เด้อ <laughs>
ได้บ่มีปัญหาเฮ้ย
เด้อสี อีจี้หนังกำข้างเบิก
ได้ได้บ่มีปัญหา
<laughs> ป๊าดโตของกินยังบ่ได้เบิดส่ำนี้นะพี่น้อง
โอ้แข่งกันหลายกว่าเก่า
แล้วจ้า
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมอันนั้นก็แม่นบ่ โอ้ย
เฮ้ย กูดึงมาส่งมือลีเลยเฮ้ย
ฝนก็สิมาพอฝนบัดนี้
ฟ้ากับห้องชุ่มๆอุ้ยท้องอย่างด้วย
ผ้าแห้งหมด
คืออย่าง ปิ้งนม ปิ้งนมบ่มีน้องมานี่นะอันนี้มีหัวใจแล้วก็มีปิ้งเอ็น
ป๊าดโถงานบุญบรรณบ่อพี่น้องเอ้ย งานบุญบัญญคุณ
ฟ้ายามนี้ประหยัด
เนาะ
อันนี้คือหยัง
ห่วย เว้าเป็นตาย้านเป็นตาย้านเครื่องบินมันคือยังบ่ขึ้นซะเนาะซะคะแนน <laughs> ขึ้นก่อนเด้อ <laughs>
แคบไปยัง
อืม
แป๊บเดียวห้ามเดียวเอ้ยเอานี่ให้ลงกันเดี๋ยวเพิ่งยก โอเคอ่ะ
ขายดีบ่เพิ่นแต่ละมื้อ
พอได้ขายอยู่เจ้าอย่าง
อ๋อ
โอเคเอานี้เบิดซาบะนะ มีอันนี้แหละน้อง เอาไหม
เปลี่ยนมันใหม่เลยแสงนี้
บ่มีเด้อ
โอ้ยบ่มีบ่
ไปชื่อเรื่องมือเศร้า เอาไปซื้ออันน้ำอันนั้นเราแลกเอาเบิดเลย
ป๊าดโธ่พี่น้อง
จ้า
<laughs> ขอบคุณจ้า
จ้าจ้า
จ้าหิวสิหิว มาส่งกูเลย งั้นเอามาไม่หมกแน่ๆนะเฮ้ย <laughs> ของเยอะมากเลยพี่น้อง มารอเบิ่งอยู่เฮือนอีกพี่น้อง <laughs> จ้า พี่น้องมาเทือนกันจนขำพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินพี่น้อง ขอบ
โอ้ยเงินให้เมียอ้ายแล้ว
ขอบคุณผีหลายๆ มื้ออื่นตอนเช้าเฮาสิอันเฮาสิโอนตอนเช้า
อะไรมาขอบคุณพี่อะไรพี่เด้อ
ขอบคุณผีหลายๆมาเฮือนกับขำเลยพี่น้อง ไปสิกินตัวใด
ลูกพ่อมันมา
กินตัวนี้
ยัง
หัวกับบ่แล้วบ่แล้วจังเอาไปจอดไปให้ไอ้ลือจอดให้ได้ปะ
บ่ได้ไปถามมาล่ะ
จะไปมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
สองร้อยบาทโอ้ย
มีแต่ มื้ออื่นเช้าสิแล่นไปเปลี่ยนเบิ่ง
โอ้ยอย่าไปอย่า
เขาบ่บ่เปลี่ยนแล้วก็มีแต่ซื้อกาวจอด
อย่าไปเพราะเสียหน้าเสียตาได้เขาสิว่าหาเรื่อง
ว้ายหาหยังของเฮาบ่ทันได้ขี่
อี
ยัง
แพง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 
เฮาบ่สิอยากเฮ็ดหัวบ่
แพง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 หวยไม่ต้ามันใช่อะไร
อืม แม่สร้างเอ้ยกูดเอาให้
ไปมันลูกไปมัน
เอาเข่า
นี่น่ะ
ลอยจะคือวุ่นวายแท้ลูก
อืมบอกอยากอยากได้ทอ
มา
โอ้ยเอายังกับบ่ขากนอ
มาแม่เอาให้ลูกหลา
แมงสร้างเขาจะมากินกับเขา
อืมอ่ะ
อันนั้นก็ของกิน ปิ้งทั้งปิ้งทั้งจี่
กินตัวนี้ไปยังลูก
โอ้ยอยากกินลูกเต้
อ่ะ อ่ะลูกชิ้นนี่ให้ลูกนี่ลูกชิ้นปลาหมึกนี่
น่ะปลาหมึกก็มีพุ่นน่ะ
ว้ายน่ะนี่ปลาหมึกอ่ะ
อืม
กินแล้วแบบ
เอาเนี่ย เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้แซ่บ
เอาใบไม้นะ
ตัวนี้แซ่บ
ลูกพอหักเอาให้มา
เอามาตัวนี้
อืมกินลูก
เอาดูละ
นี่ยังฮะ
กินลูกเต้
น้ำแม่
อืม
มา สองอัน
ขอบคุณเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อที่ซื้อให้ครอบครัวแม่ใหญ่เงินกินนี่ให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะ เฮงเฮงรวยๆ ขอบคุณหลาย
ลอย นี่ใส่ถุงนี่คือเป็นตะแพงเหรอลูก หืม
ๆเอออันนี้แหละมันติดท้องมันหนวลๆเออ
อันนี้
ท้องมันติ่งเป็นโด่งโด่ง
ดุงดุงกับดุงนะ
ว่าไปสิแท่งเบิดมันมาสิเขา
โอ้ยห้องมัน
โอ้ยจะมันมันบ่เคยพ่อคักเนาะจากแท่งสี่หลอดหาหลอดลูกก็ดี
อืม อืม
จะแม่นสะอาด
มันเป็นแหย่แบบนี้บ่ล่ะ
อืมเนี่ยสดๆร้อนๆมาแล้วได้ยาย
โอ
อื้ม
สุกแล้ว
สดๆร้อนๆมาแล้วเฮากัน
สุกบ่
อืม
มาพอแท่งให้มามาโอ้
งายดังในใจ
เอาเถอะ
ยังมีแมงจ้าเนาะ
อืม แถมไข่ได้ยาย
อืม
ไข่อึงดึงอีเหลียง
กินกับข้าว
เบิ้ง ย่างมาสองอันเลย
เดี๋ยวนะ
บุญคือเป็นแนวนี้
อ้าวเทียมบุกิน
คำบุญอัน คำบุญอัน อันนั้นกระบอกอันนั้นเนาะ
บุญอันหัวขย้องกัน
อืม
แล้วเบิ่งอยู่หุ่นพ้นน่ะสาโคมบ่เด้อมื้อแรกน่ะอึ่งออก
โค้มไปซ้ำโค้มก็ตายไปเนี่ย
โคมเฮาตายแม่
ตายแล้วหมดเบิดกับไผ่กับบสาร
โอ้
หืมไผ่ยังเต็มอยู่
ย
ดอกไผ่มันสอด
อืม
ห้ามเทให้แม่ซุยแหน่จองหนึ่ง แม่ซุยก็เอาซาเขียวคือกัน
อาเขียวใช้
อืม
จะมีไร
เบิดแล้ว
เออจะ
ดูแต่ซ่า
มึงตามดู
มีแต่อันนั้นน่ะ
อุ้ยคัน
ขอเกียมึงบอกกินเหรอ
คันเบิดแล้วขอไหนตัวนี้ขอชิมหน่อย
ของเอื้อนของป้ายตีบ่
เป็นตาสั่งแท้
กินเลยไปอยากกินอะไรไป ยังไงไป
อ่ะถือถือถือ
หยอกกันจะใจสิขาดบ่ควรกัน
ไป
นี่นี่นะเขา
อืม
หมูไปแล้วมึง
อ่ะพี่น้องเอ้ย สำนี่แหล้วขอบคุณหลายๆพี่เฮงๆรวยๆกว่าเก่าผ้ากับห้องหึมๆ
อืม
ขอบคุณนะพี่เด้อขอบคุณเลย
เอาเรื่อง